เขาบอกก็ถามว่าสวทำไมไม่วิจารณ์เขมร นะก็ไม่รู้ก็ต้องไปถามสว นะมาถามกูแล้วกูจะไปถามใครนะครับมันก็ว่ากันไปแต่ว่าผมไม่อยากให้ คนที่รักชาติเหมือนกันแล้วมานั่งด่าทอกันไม่ว่าอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าสวไม่ว่านักศิษย์ผมดูแล้วเห็นมานั่งด่ามันเขมรแม่งขำเลย นะครับสวด่าอินฟูนักศิษย์ด่าอินฟูอินฟูด่าสวด่านักศิษย์ ว่าเอ่อไปมุดหัวอยู่ไหน เขมรแม่งเห็นแล้วเป็นไงขำเลยแม่งคนไทยทะเลาะกันรักชาติทั้งนั้นเนี่ยแต่วิธีการไม่ต่างกัน เอ่อนะครับอินฟูเนี่ยเขาสายบู๊ นะครับให้ผู้ว่าสระแก้วทำแล้วก็ทำไม่ได้ทหารก็ไม่มีปัญญาทำต้องกูนี่แหละขับไล่เองนะยังเหลือวีระอีกคนนะครับก็พร้อมจะไปขับไล่เลยแต่ก็ระวังขาขาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะแม่งมีทุ่นระเบิดอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนะทุกคนเนี่ย รักชาติทั้งนั้นแหละ ผมเชื่อนะผมว่าสวก็รักชาติ นะครับนักศิษย์ก็รักชาติ นะครับอินฟูก็รักชาติทหารก็รักชาติผู้ว่าสระแก้วก็รักชาติรัฐบาลก็รักชาติทุกคนรักชาติผมว่าไม่มีใครขายชาติ เพราะฉะนั้นใครไปบอกเขาอินอ่าไปบอกว่าอะไรอ่าสวหัวใจเขมร อ่านักศิษย์หัวใจเขมรระวังเขาจะฟ้องหมิ่นประมาทนะผมไม่เชื่อเรามีใครเป็นหัวใจเขมรผมว่าไม่มีหรอก นะครับวิธีการรักชาติรักแผ่นดินมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน นะพอเห็นต่างปุ๊บเอาทัวร์ไปลงเขาอันนี้ก็ส่วนตัวผมด้วยความเคารพนะผมว่าคนเราคิดต่างกันก็อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราคิดเหมือนกันนะ ป่านนี้แม่งมีเมียคนเดียวยุ่งไตหาฟ้องร้องกันนะครับนะได้เมียคนเดียวกัน นะดีไหมล่ะได้เมียคนเดียวกันนะ นะผู้หญิงคนมีมีผัวสองคนมันไม่ได้หรอกคิดไม่เหมือนกันหรอกผมก็คิดไม่เหมือนกับอินฟูผมก็ไม่คิดคิดคิดไม่เหมือนกับนายก คิดไม่เหมือนกับสวนักสิทธิ์มันคนเราคิดแตกต่างกันพอแตกต่างแล้วพอเราเห็นแตกต่างไปไงเอาทัวร์ไปลงไปด่าเขาคอควายบ้างอะไรบ้างผมว่าประเทศเราต้องเจริญ เราปากเราบอกเสรีนิยมประชาธิปไตยพอใครเห็นต่างด่าเขาอย่างเดียวผมไม่เข้าใจจะไปด่าเขาทำไม นะครับเออคนเรามันคิดไม่เหมือนกันหรอกถ้าคิดเหมือนกันแม่งก็มีแต่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านไม่มี นะครับบางคนก็อนุรักษ์นิยมชอบทหารบางคนก็เกลียดชิบหายเลยนะครับมันมันมีหลายอย่างนะเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงเกลียดทหารมึงช่วยรักทหารหน่อยบางคนบอกรักทหารให้มึงเกลียดมันก็ไม่ได้อะ มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเงินเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเคารพ นะครับความเห็นที่แตกต่างจริงไหมครับนะครับนะเข้าใจนะ อ่านะครับเพราะนั้นก็ฟังเขาอะ เขาก็บอกว่าเขาแปลคำร้อง นะครับเอ่อคำร้องคำฟ้องของเขมรที่เขาไปฟ้องไปฟ้อง ยู เอ็น ว่าเราทำผิด นะละเมิดสิทธิ์เขาเขาก็แปลมาอ่านให้ฟังแล้วก็เตือนไปยังรัฐบาลนะฮะรัฐบาลแล้วก็ทหารทำไมปล่อยอินฟูให้ทำแบบนี้ระวังนะนะครับจะมีปัญหาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปสู้คดีที่ ยู เอ็น มันคนละมุมมองกันไอ้นั่นปัญหาชายแดนไอ้นี่ปัญหาการเมืองใน ยู เอ็น มันคนละเรื่องเลยนะ นะครับ นะการขับไล่เขมรก็ว่าไปส่วนการสู้คดีใน ยู เอ็น อีกเรื่องนะคนละตำรานะฮะ คนรับผิดชอบกับคนละส่วนชายแดนนี่ต้องให้ทหารทหารทุกวันนี้ก็รับผิดชอบไม่ไหวต้องต้องให้อินฟูครับเป็นคนขับไล่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมทหารไม่ทำเอง นะครับต้องให้อินฟูไปขับไล่เขมรออกไปงบประมาณก็ปีละสองแสนล้าน คนก็สงสัยเอ๊ะเรามีทหารไว้ทำไมท่านแม่ทัพทำไมไปขับไล่เองทำไมต้องให้อินฟูให้ประชาชนไปแก้ปัญหากันเองคนก็เริ่มตั้งข้อสงสัยงบประมาณก็มีทำไมต้องให้อินฟูรับบริจาคอ้างว่าติดขัดขั้นตอนถ้าติดขัดขั้นตอนในการเบิกเงินก็สงสัยนายกทำไมไม่สั่งการไปนะ นี่ยังไม่เกิดสงครามเลยถ้าเกิดสงครามขึ้นมาทำไงแล้วคนก็เลยตั้งข้อสังเกต นะครับว่าทำไมนั้น งบประมาณทหารก็ไม่มีห้องน้ำทหารก็ไม่มีต้องให้อินฟูจัดการรถแห่ก็ไม่มี นะตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่มีอะไรๆต้องรับบริจาคหมด นะครับนะเขาก็มองว่าเอ๊ะนายกทำงานหรือเปล่าทหารทำงานไหม นะครับและอ้างอย่างเดียวครับเบิกช้าเบิกลำบากฉุกเฉินผมว่ามันใช่หรือเปล่างบประมาณไปไหนละปีละสองแสนล้าน สามจังหวัดชายแดนใต้ก็เหมือนกัน <coughs> งบประมาณก็เยอะแยะมากมายสามจังหวัดชายแดนใต้ปล่อยโจรมาปล้นร้านทองกลางวันแสกๆแล้วสุดท้ายจับแมวไม่ได้สักตัว จับแมวไม่ได้เลยสักตัวนึงอย่าว่าไปจับอย่างอื่นเลยโจรเลยแมวจับไม่ได้นะครับมันแสดงให้เห็นว่างบประมาณที่ลงไปเนี่ยงบรับงบนั่นงบนี่เอาไปทำอะไร นะครับแต่ที่ผมพูดมาเนี่ย ผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าอินฟูเขารักชาตินะครับเขาทำถนนทำบังเกอร์ทำอะไรเนี่ยอินฟูนี่รักชาตินะผมไม่ได้ว่าเขานะบางคนคิดว่าผมไม่ว่าเขา นะครับแต่ผมกำลังตั้งข้อสังเกตว่า นะครับในทุกประเทศนะครับถ้าเกิดประชาชนต้องแก้ปัญหากันเองประเทศต้องมีฮีโร่ นะครับเดือดร้อนไปแจ้งความต้องไปโหนกระแส นะครับตำรวจไม่ทำงานบางคนบางท่านนะบ้านเมืองก็แย่ครับ นะครับนะไปแจ้งความแล้วช้า นะครับแต่ถ้าอยากคดีรวดเร็วอยากให้ตำรวจทำงานออกหมายจับจับคนร้ายต้องไปโหนกระแสถ้าแบบนี้มันก็ไงถ้านะ จะขับไล่เขมรต้องติดต่ออินฟู ทหารชั้นผู้น้อยอยากได้ห้องน้ำอยากได้บังเกอร์อยากได้ข้าวไม่มีข้าวจะกินต้องติดต่ออินฟูและหน่วยงานกองทัพและความมั่นคงมีไว้ทำไมอ่า นะครับเข้าใจนะ นะครับป้าวันบอกถ้าทนายไม่พูดไม่มีใครรู้นะงบทหารเยอะขนาดนี้ <coughs> งบทหารอ่านะฮะ อืม งบทหารเท่าไหร่ท่านทราบไหมฮะ สองแสนล้านนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะท่านเข้าไปใน Google หรือหรือเข้าไปถาม Chat จี พี ที นะ งบกระทรวงกลาโหมเท่าไหร่ครับสองแสนล้าน เข้าใจนะ ถ้ายังมีฮีโร่ยังมีอินฟลูเอนเซอร์อยู่นะ ในการขับไล่เขมรก็แสดงถึงว่า รัฐบาลนายกล้มเหลวหรือเปล่า ทหารล้มเหลวหรือเปล่า เพราะว่าอะไรปัญหาชายแดนเนี่ยการป้องกันประเทศเป็นหน้าที่ทหารนะ ทหารต้องไปขับไล่นะครับไล่เขมรออกไปไม่ใช่ให้พลเรือนไปทะเลาะกับพลเรือน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะครับว่านะครับแล้วก็งบประมาณทหารเยอะแยะ นะครับแล้วแล้วแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงก็อ้างว่าการเบิกจ่ายช้าต้องใช้เวลาเป็นเดือนทำไมไม่แก้กฎระเบียบล่ะครับ นายกก็อยู่นะครับก็แก้กฎระเบียบได้นี่ทำไมอ่ะทำไมต้องแบบจะอยากได้อะไรต้องรับบริจาคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากนะจะขับไล่ทหารก็เป็นหน้าที่ทหารเนี่ยหน้าที่ชาวบ้านนะครับในสระแก้วหรือไง เออนะครับนี่ก็ฝากฝากไว้นะจุกรูจุกรูพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะ อยากให้วุ้นเส้นเปิดรายชื่อนักการเมืองที่สีเทาในเขมร นะครับมันมีหรือเปล่าอันดับแรก มีไหมนักการเมืองสีเทา สอง นะครับหลักฐานมีไหมล่ะนะครับทุกวันนี้ดูแล้วเหมือนจัดกีฬาสีอ๋อครับ นะครับเรื่องงบประมาณทหารมันพูดไม่ได้เป็นอะไรล่ะครับกลัวโดนอุ้มแล้วไงก็ไหนบอกประเทศเราประเทศประชาธิปไตย วิพากษ์วิจารณ์ได้โปร่งใสตรวจสอบได้กลัวอะไรล่ะครับ เราก็เป็นคนเสียภาษีโดยเฉพาะพี่เดเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหนึ่งในสี่ล้านคน นะครับนะก็ฝากไว้ อืม นะนะครับว่ากันไปนะอย่าลืมนะครับปัญหาชายแดนเขมรนอกจากปัญหาขับไล่ชาวกัมพูชาแล้ว มันยังมีปัญหาการเมืองระหว่างประเทศ นะครับที่ต้องระมัดระวังไม่ใช่กูอยากทำอะไรกูก็ทำไปไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเขาตัดสินว่าเราละเมิดสิทธิ์ขึ้นมาแล้วก็บอยคอตประเทศเราเจ๊งนะแล้วยังมีพวก ประเทศมหาอำนาจจีนสหรัฐ ถ้าเกิดเขาไม่พอใจเราไปรังแกเขมรขึ้นมาก็เป็นไงเขาก็เป็นไงขึ้นภาษีเราก็เจ๊งอีกครับ นะครับเข้าใจนะนะครับแล้วอย่าไปหลงเชื่อว่าเขมรมันปั่นให้คนไทยทะเลาะกันเขมรมันบอกว่าเนี่ยนะมันเห็นด้วยกับสวอังคณานะครับนะที่พูดแบบนี้อ่ะอินฟูก็เลยอ่าไปด่าสวว่าเนี่ยชี้เป้าให้เขมรมาเล่นงานประเทศไทยไม่ใช่นะครับมันกำลังเสี้ยมให้เราทะเลาะกัน เราอย่าตกเป็นเหยื่อนะคนไทยด้วยกันก็ต้องรักกันนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับจารย์เดย์ก็อยากจะกลัวตกเป็นเหยื่อ เดี๋ยวนี้คนในโซเชียลเนี่ยเชื่ออะไรแล้วเชื่อเลยครับ นะผิดถูกไม่รู้ไม่สนใจหรอก หนังสือหนังหาก็ไม่ชอบอ่านนะครับอย่างน้อยๆก็ถ้าไม่ชอบอ่านก็ไปดู Google อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะเอออย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะ เชื่อคนง่ายอะคนสมัยนี้ เออนะครับเชื่ออะไรง่ายๆนะครับเชื่อผีสางนางไม้เชื่อหมอดูนะครับบานแล้วที่ผ่านมาหมอดูก็หลอกเงินหลอกทองไปบานเลย นะครับหลายคนก็โดนหมอดูเพราะอะไรเพราะเชื่อง่ายเชื่อตามๆกันเขาบอกคนนี้ดีก็ดีก็เชื่อไปอย่าไปเชื่ออะไรมากเข้าถาม เอ ไอ ดูบ้าง นะครับปัญหาชายแดนระหว่างไทยกัมพูชามีอะไรบ้างนะครับนะนะเข้าใจนะ นะครับประเทศเราเป็นประเทศระบอบประชาธิปไตย นะครับนะเราต้องฟังความคิดเห็นต่าง เข้าใจนะครับอืม เนี่ยราคาทองเนี่ยจะเจ็ดหมื่นแล้วครับวันนี้ขึ้นไปหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อแปดนาทีเนี่ย นะครับเนี่ยราคาทองแพงแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นใครใส่สร้อยทองอะไรต่างๆก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใส่นะระวังจะโดนปล้น ฝากไว้อืมนะครับอีกเรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องดราม่านะครับพ่อแม่เด็กสองขวบเปิดหลักฐานยันนะครับเรื่องตกลงกันไม่ได้ นะครับตกลงกันไม่ได้เรื่องอะไรครับ เปิดหลักฐานบอสดอกยันมูลนิธิตกลงไม่ดำเนินคดีถามกับพรบคุ้มครองสัตว์แล้วลูกตนถูกหมาจรกัดใครคุ้มครอง โอ้นี่ปัญหาโลกแตกนะปัญหาระหว่างมูลนิธิสัตว์กับเด็กที่โดนหมากัดและเป็นหมาจรจัด นะครับนะแล้วก็อาจจะต้องมีการทำร้ายหมาบ้าง คืออย่างนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเยอะแยะหมาจรจัดตามตลาดนัดเนี่ยนะครับ นะกฎหมายก็คุ้มครองหมาในขณะเดียวกันกฎหมายก็คุ้มครองคน นะครับถ้าเป็นหมาจรจัดถามว่าใครต้องรับผิดชอบ นะครับเดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆง่ายๆนะคนที่ต้องรับผิดชอบหมาจรจัดคือเทศบาล อบตอบจมันมีกฎหมายรับผิดชอบเพราะฉะนั้นถ้าหมากัดเราไปเรียกร้องจากเทศบาลหรืออบจตรงนั้น นะครับเราเขาต้องรับผิดชอบถ้าไม่รับผิดชอบก็ฟ้อง นะเขาเรียกว่าความรับผิดทางละเมิดของพนักงานเจ้าที่ ลองเข้าใน Google ก็ได้ครับมันมีบอกครับ หมาจรจัดก็รัฐต้องรับผิดชอบไง ก็อบจก็มีหน้าที่ต้องดูแลเอาไปขังไปเลี้ยงอะไรต่างๆนะไม่เอาไปฆ่านะ นะครับเพราะฉะนั้นและคนที่เลี้ยงข้าวหมาทุกวันก็เท่ากับว่าต้องรับผิดชอบเพราะเท่ากับว่าสันนิษฐานว่าคุณเป็นเจ้าของหมา เพราะคุณเอาไปให้มันกินทุกวัน นะครับนี่เข้าใจนะอย่าเข้าไปดูครับศึกษาหาความรู้ไม่คนไม่ต้องมานั่งด่าแล้วครับคุ้มครองหมาหรือคุ้มครองคนกฎหมายคุ้มครองทั้งหมาและคน ไปตีหมาตายก็ต้องรับผิดชอบ ศาลจำคุกมาแล้วเนี่ยไอ้เตี้ยมชจำได้ไหมพี่เดชเนี่ยเป็นทนายความให้ไอ้เตี้ยมชมาแล้วตอนเกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ยก็ไปทำงานในวอตดอก สมัยก่อนนี่ก็ติดต่อกับวอตดอกเป็นประจำนะประธานวอตดอกก็สนิทกับพี่เดชเนี่ย สมัยก่อนนี่ก็ช่วยงานเขาระยะหนึ่งตอนหลังก็ไม่มีเวลาแล้วเพราะว่าอะไรเออเวลาช่วยเหลือสังคมผมไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าผมต้องหาเงินซื้อไวน์ก็เลยต้องกลับมาทำมาหากินหาเงินซื้อไวน์ก็เลยไม่ได้ไปช่วยเหลือสังคมนะใครจะช่วยเหลือก็ช่วยไปแล้วพี่เดต้องหาเงินซื้อไวน์หาเงินเลี้ยงลูกน้องจ่ายค่าไฟ นะครับลูกน้องแม่งก็เยอะแยะ นะปากท้องเต็มไปหมดเลยหมาก็ต้องสี่ตัว มัวแต่ไปช่วยเหลือสังคมก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายค่าไฟค่าน้ำลูกน้อง นะพี่เดแม่ก็พูดตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็นะก็ต้องมาตั้งสำนักงานทนายความมีสำนักงานนักสืบสำนักงานทวงหนี้ แล้วก็รับจ้างบรรยายสอนหนังสือสอนวิชาการทวงหนี้สืบทรัพย์ยึดทรัพย์บังคับคดี สืบจับบุคคลตามหมายศาลเป็นเป็นอาจารย์สอนอ่ะสอนแม่งทุกเรื่อง นะครับบางคนถามว่าพี่เดเป็นเทวดาไงสอนได้ทุกเรื่องอ๋อคุณไม่ใช่เทวดามาเกิดหรอก นะกูก็คือเด็กบ้านนอกแถวแปดริ้ววัดโพธารามแปดริ้วนะครับก็เคยเคยทวงหนี้มานานเรียนจบมาคนอื่นเขาไปว่าความกูไปทวงหนี้ นะไปยึดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์สเตอริโอวิทยุอะไรสมัยก่อน นะครับอืม นะพอทวงหนี้ก็ทำงานให้แบงค์มานานก็กลายเป็นวิทยากรของแบงค์ก็ได้ตังค์ใช้เพราะเราเติบโตมาสายวิชาชีพนะครับแต่ไม่ได้เป็นพวกทนายนะผมเป็นพวกไอเดรับจ้างทวงหนี้ยึดรถสืบทรัพย์ขับไล่รื้อถอนนะครับเนี่ยงานพวกนี้ทำมาทั้งชีวิต ได้ดิบได้ดีมีเงินซื้อสำนักงานซื้อบ้านก็มาจากการทวงหนี้มาจากการยึดทรัพย์เพราะว่าอยู่กับแบงค์มานานก็หลายๆคนก็เรียกว่าทนายทวงหนี้ทนายไฟแนนซ์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะเราจะเราเราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวพวกนี้ ทำงานพวกนี้มานิดๆหน่อยๆสามสิบเก้าปี นะพอจะให้ความรู้กับประชาชนได้ไหมล่ะเรื่องอะไรเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่อง